ให้เลิกแล้วต่อกัน เราเจอหน้ากันเรายิ้มกันเราทักกันดีกว่าอย่าไปเจอหน้ากันแล้วแยกเขี้ยวไล่กัน ถึงมันจะต่างสถาบันแต่ก็
เลยป้ายอาจารย์เลยครับ โอเคนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนค้างไว้ก่อน โอเคภาพนี้ไม่ได้นะเอาละ
แล้วใช่เราไหมที่ไปโยนระเบิดปิงปองใส่โรงเรียนอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่โยนลูก
คึกคะนองครับ
คือก็นองเรื่องอะไรอ่ะ มีศัตรูอยู่ที่โรงเรียนนั้นไหม
ไม่มีครับ
มีไหมลูก
ไม่มีครับ
แล้วนึกไงถึงได้ไปโยนที่โรงเรียนนี้โรงเรียนอื่นไม่โยน
ก็เขามองหน้าผมครับ
ใครมองหน้าเรา
คนที่ขับมอไซค์เข้ามาในซอยครับ
แล้วเรารู้ได้ไงเขาเรียนโรงเรียนนี้
เคยเจอในเฟซครับ
แล้วหลังพอเราโยนเสร็จเราเห็นไหมว่ามันมีเด็กอนุบาลเห็นอะไรเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
มองไว้ตอนนั้น
ไม่ได้มองครับ
โยนเข้าไปเฉยๆนะ
ครับ
แล้วพอโยนเสร็จแล้วเราไปไหนต่อครับ
ก็ แยกย้ายครับ
ครับก็ได้คุยกับน้องๆนะครับในสิ่งที่น้องๆได้ทำลงไปก็เกิดจากความคึกคะนอง นะครับแล้วก็ทำโดยไม่ได้มีการคิดแล้วก็ไตร่ตรองไว้เบื้องต้น นะครับทำด้วยความคึกคะนอง นะครับก็ได้กล่าวกับน้องๆไว้ นะครับได้บอกกับน้องๆไว้ก่อนจะทำอะไรก็คิดสักนิดนึง นะครับในสิ่งที่เราได้ทำลงไป ถ้าจุดตรงนั้นถ้ามีน้องเด็กเล็กๆอยู่เนี่ย ถ้ามันเกิดอะไรกับน้องเล็กๆเนี่ยปัญหาที่จะตามมาให้เราแก้เนี่ยมันก็อีกเยอะ นะครับก็เลยได้อบรมแล้วก็ชี้แจง นะครับบอกไปยังน้องๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองของนักเรียนน้องๆชุดนี้นะครับว่าให้ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลแล้วก็กวดขันอบรมกันสักนิดนึง นะครับก็ในนามโรงเรียนวัดเจ้าทินประดิษฐ์ก็ ไม่ติดใจเอาความครับก็ให้อภัยน้องๆนะครับเพื่อที่จะได้กลับไปเรียนหนังสือ นะครับใช้ชีวิตตามปกติกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นคนดี นะเป็นคนดีของ ประเทศชาติต่อไป
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ประกอบกับรถจักรยานยนต์ก็สืบทราบว่า นักเรียนผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ที่อยู่ทราบตัวเบื้องต้นก็ได้ไปที่บ้านพักนะครับก็พบตัว ทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้เชิญผู้ปกครอง ของเด็กผู้ก่อเหตุทั้งหมดทุกคนนะครับครบทั้ง5คน มาที่โรงพักนะครับแล้วก็เชิญท่านอาจารย์ฝ่ายปกครองนะครับโรงเรียนที่เกิดเหตุมาร่วมพูดคุยนะครับพร้อมทั้ง ร้อยเวร สอบสวนประจำสถานีนะครับก็ร่วมพูดคุยกันซึ่งอาจารย์ก็ใจดีนะครับก็เห็นความสำคัญของเด็กใช่ไหมครับว่ามีอนาคตไม่สมควรที่จะดำเนินคดีก็ไม่เจตนาที่จะเอาเรื่องความ การเรียนมันต้องเป็นที่หนึ่งนะไม่ใช่ไปก่อเหตุ อย่างที่เห็นกันนะครับก็นักเรียนผู้ปกครองและเข้าใจอาจารย์ก็สั่งสอนไปส่วนหนึ่ง